สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2564 นะคะนะมาเริ่มที่งานก่อนเลยแล้วกันเนาะ การงานของคุณในช่วงนี้รู้สึกว่าจะ อาจจะมากจนทำไม่ไหวหรือเปลี่ยนงาน หรือหยุดไปเลย พักไปเลย นะคะเครียดคิดมาก กลัวว่าจะไปไม่รอด นะคะ ใครทำกิจการส่วนตัวก็กิจการที่ทำต่อๆกันมาทำเองที่บ้าน นะทำมาค้าขายนี่มีลูกค้าประจำนะคะคนทำงานประจำก็จะ เพื่อน ร่วมงานดีอ่ะ เพื่อนร่วมงานดีเฉยๆนะแต่หัวหน้าอาจจะปากอาจจะจู้จี้จุกจิกบางจังหวะเหมือนอาจจะหาเรื่องซะด้วยซ้ำไป นะคนทำงานประจำนะ ก็เหนื่อยหน่อยบางคนอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติด้วย นะภาคต่างชาติก็ขึ้นนะคะเนี่ยค่ะติดต่อ นะ ดีค่ะไปได้ดีค่ะ นะอย่างที่บอกนะคะบางจังหวะหยุด บางท่านหยุด บางท่านเปลี่ยนงานบ่อยบางท่านงานมาเยอะรับไม่ไหว เครียดนอน คิดมากนอนไม่หลับ นี่ อาจจะเครียดเพราะคนนี้ก็ได้นะคะ <laughs> มาเจอคนปากร้ายนะเจอคนปากร้ายต้องทนค่ะต้องอดทนนะคะเพราะว่ายังไงซะเพื่อนฝูงคุณก็สนับสนุนคุณอยู่แล้วแล้วก็มีคนที่มาทำมาค้าขายก็มีลูกค้าประจำไม่ต้องห่วงนะการเงินของคุณดีมากดีมากๆฟังนะคะดีมากๆคุณมีโชคด้านทางการเงินนะคะใครสนใจจะอุดหนุนรัฐบาลก็เชิญได้เลยนะคะส่วนคนที่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้คุณจะมีเงินเข้ามามากนะ แต่การ <coughs> ขออภัยนะคะแต่การมีเงินตรงนี้หมายความว่า คุณได้สร้างมันมาแล้ววางแผนมาแล้วนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมีขึ้นมาคุณต้องลงมือนะเพราะ Wheel of Fortune ขึ้นอย่างนี้หมายถึงโอกาสนะคะโอกาสที่จะได้เป็น ไพ่เฮงนะขึ้นมา2ใบแล้วก็มีคิงเหรียญอย่างเงี้ยค่ะก็หมายถึงการ มีโชคด้านทางการเงินอย่างมากอย่างเยอะอย่างเยอะตัวคุณเองก็ได้3เหรียญด้วยคุณเป็น3เหรียญนะคะ สบายสบายหน้า มันแต่มันก็ต้องมีเรื่องให้เครียดบ้างเป็นธรรมดาเนาะ <laughs> นะ บางท่านปวดเมื่อยตามร่างกายก็ไปหาหมอบ้างหมอนวดก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะไม่มากแต่บางท่านเครียดนอนไม่หลับก็ ต้องเข้าใจว่าต้องพักผ่อนนะคะ มันนอนไม่หลับทำยังไงให้นอนหลับออกกำลังกายค่ะ นะหายไหมหายขาดเพราะว่าประกบด้วย Wheel of Fortune ส่วนท่านที่ทำงานเกี่ยวกับพวกรถยนต์พวกเหล็กเส้นพวกเกี่ยวกับงานก่อสร้างไปได้ดีนะคะตรงนี้จะสลับกันกับคนที่เขาทำงานธรรมดานะ จะสลับกันค่ะนะนี่ เนี่ย ร้านมอเตอร์ไซค์นะคะไปได้ดีนะ ใครที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะ แต่ทำท่อนะไม่ดีนะ <laughs> ตกแต่งท่อเสียงดังนะไม่ดีเนาะอาจจะโดนด่าได้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ย คือต้องติดต่อพูดคุยนะคะต้องหมั่นเจรจานะ นั่งอยู่เฉยๆมันไม่มีงานหรอกนะ ใช้โซเชียลมีเดียเขาช่วยก็ได้นะเพราะว่านี่ค่ะไพ่ลูกโลกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะมีส่วนซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะไพ่วานไพ่ไม้เท้านี่คืองาน เนาะ <laughs> การเงินพูดไปแล้วนะคะเยอะแยะมีโชคด้านทางการเงินเยอะ นะคะเพราะคุณได้King of Pentacles นะคะคือราชาถือเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือเศรษฐีเท่านั้นที่จะจับไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้ตัวดิฉันเองเป็นตัวแทนของชาวราศีกันแล้วก็จับได้ไพ่ใบนี้มานะยินดีด้วยล่วงหน้าเนาะนะคะ สุขภาพก็เกินไปแล้วเนาะอย่างที่บอกปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหัวนอนไม่หลับไมเกรนความดันขึ้น นะ หมั่นดูแลตัวเองด้วยล่ะนะคะนะต่อไปเรามาดูความรัก เอาคนโสดก่อนแล้วกันต้องให้เกียรติคนโสดก่อน <laughs> คนโสดนี่ถ้าคุณเจอคนถูกใจแล้วคุณอย่าเพิ่งผีผลามเข้าไปจู่โจม นะคะต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปแกล้ง ห้ามแกล้งนะคะว่าเขาอาจจะไม่ชอบตรงนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปชำเลืองตาดูก็ได้ ยกแก้วจนตึ้งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณชอบอันนี้ไหมนี่สวยไหมอะไรอย่างนี้ทั้งท่านหญิงท่านชายนะ อยู่ๆไปจู่โจมเขาบอกนี่เธอ ฉันชอบเธอนะ เรามาเป็นแฟนกันไหมอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา นะ <laughs> ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วแต่งงานแล้ว อย่าไปกังวล ในเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน นะคะอย่าไปคิดมาก อย่างนั้นว่าจะไปไม่รอดหรือกลัวเรื่องการแต่งงานหรือกลัวเรื่องพิธีกรรมกลัวพ่อแม่จะไม่ยอมรับ กลัวเงินไม่พอใช้ อะไรประมาณนี้ไม่ต้องคิด นะคะ เพราะนั้นแล้วทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับคนที่มีคู่ คนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะอย่าไปกังวลในเรื่องของอนาคตข้างหน้า เนาะ จะมีลูกก็วางแผนครอบครัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ไพ่เด็กไม่ขึ้น เนาะไพ่เด็กไม่ขึ้น นะอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่คิดกังวล เพราะฉะนั้นแล้วให้ปรึกษากัน ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตกใจ นะอาจจะตกใจว่าเรื่องที่คุณกังวลในอนาคตข้างหน้าเธอคิดแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเพราะนั้นการมีคู่นี่คือไม่ได้มีแค่หนึ่งนะคะตัดสินใจเองไม่ได้ต้องปรึกษาด้วยกันก่อน นะ ถ้าตัวคุณไม่ป่วยนะเดี๋ยวพูดเรื่องสุขภาพนิดนึงเพราะมันขึ้นมาตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่3คืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่บ้านพ่อแม่นะคะระวังด้วยนะ ป่วย ความดันเบาหวานนอนไม่หลับเครียด อาจจะเป็นพ่อแม่แต่หายนะคะ พาท่านไปหาหมอนะดูแลท่านสักนิดนึงก็อาจจะหาย ถ้าหาไม่เป็นคุณนะเพราะตัวคุณมันดวงเฮงไงคะอาจจะไม่เจอเรื่องพวกนี้แต่อาจจะไปตกที่ญาติผู้ใหญ่ นะดูแลด้วยนะคะ นะเป็นบุญกุศลใส่ตัวนะคะอนาคตต่อไปข้างหน้าลูกหลานเราก็จะดูแลเราแบบนี้แหละนะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะไม่น่าเชื่อ อายุ40กว่าก็ได้เห็นหมดแล้วทุกอย่าง กับวัฏสังขาร บาปกรรมบาปบุญคุณโทษต่างๆเนาะหลายคนก็คงจะเคยเห็นแล้วล่ะ ว่าอ๋อตัวบาปตัวกรรมมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย นะ <laughs> พูดมากไปก็เท่านั้นเดี๋ยวคุณก็จะเจอเนี่ยค่ะคนปากร้าย นะอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นคุณลูกค้านะคะเข้ามานะคะต้อง สวนได้นิดนึง แต่อย่าสวนเยอะ เอาแบบพอเหมาะพองามมีมารยาท นะคะถ้าหาคนที่เขา มี กรณีกับเราเป็นคนที่มีอายุมากก็ปล่อยไปปล่อยไปนะคะนะ <laughs> เป็นหัวหน้างาน นะหัวหน้าสาขาหัวหน้าแผนกหัวหน้าลาย ก็ปล่อยไป นะคะเฉยๆเข้าไว้แค่นี้เองเนาะในเดือนกันยายนในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกันพูดผิดพูดถูกอีกแล้วนี่อัด2รอบนะคะเมื่อกี้มีคนโทรศัพท์เข้ามา อัดใหม่อีกเอาเข้าไป <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ